5 อันดับเสียงไดโนเสาร์สุดหลอน คุณอาจจะคาดไม่ถึงกับเสียงสุดท้าย ดูคลิปจบแล้ว คอมเมนต์บอกหน่อยว่า เสียงตัวไหนน่ากลัวสุด แต่ก่อนอื่น กดไลค์ กด Subscribe ให้ทันก่อนคลิปจบ แล้วคุณจะถูกหวย 1 T-Rex 2 Triceratops 3 Carnotaurus 4 Quetzalcoatlus 5 Spinosaurus